ซุปหน่อไม้สดนะครับผมทำเองแซ่บเองเหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมนะ ทำเองแซ่บเองเหมือนเดิมนะครับผมนะมี ผักชีหอมมาด้วยนะครับนะสาระแหน่นะครับผมอันนี้เป็น สาระแหน่จากกระถางหน้าบ้านนะครับผม <laughs> เพิ่งแล้วก็มีมะระขี้นกนะครับผมนะมาแจมนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวครับผม ตั้งแต่ปลูกผักมาเพิ่งจะได้กินสาระแหน่นี่แหละนะครับผมนะ <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผมนะเหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมหรอกข้าวเหนียวนี่บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะครับผมนะ <laughs> ว่าบางครั้งแฟนเขาก็นึ่งบางครั้งก็ไม่ได้นึ่งนะครับผม ทำเองแล้วก็แซ่บเอง ตามสูตรเลย อร่อยอร่อย บอกเลยว่าอร่อย ใส่พริกขี้หนูสวนเข้าไปด้วย ถูกใจใช่เลย ข้าวเหนียวก็หมดหม้อ หมดหม้อแน่ๆจานนี้ คำสุดท้าย ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะ